พาหมูอ้วนมาขึ้นวัดเขาช่องลมครั้งที่สองของหมูอ้วนเฮ้ยครั้งที่สามแล้วนี่หว่าอ้วน อ้วนมาเนี่ยครั้งที่สามแล้วสาม
ถามตอนไหน
ครั้งแรกเรามาแล้วครั้งที่สองเรามาไอ้เลินไอ้มานไอ้มานไง กันยาไง
กันยากับไอแดง
เออกันไม่ใช่ไอ้แดงมาครั้งแรกกับเรา
นี่ไง
อืม
ป้าน้อย คนถ่ายหลังป้าน้อยถ่ายถูกด้วย คนถ่ายอะไรไม่รู้ดิ
เดือดอะไรไม่รู้
บ้านคนถ่ายอะไรอ่ะ
อะไรไงถ่ายหน้าวันอาทิตย์ที่ก็ทำมือสู้ๆดิทำมือสู้ๆทำมือสู้อย่างนี้ดิ สู้ทำสองนิ้วสองนิ้วสู้ไงนี่
เออ
อ้าวสองนิ้วสองนิ้ว
สอง
เออ มาวัดเขาช่องลม ครั้งที่สามของไอ้อ้วนแล้วเนี่ย
แบบนี้เราใส่อยู่นี่
มาอากาศหน้าหนาวเย็นสบายดี
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนด้วย แต่อาจดูจะไม่สดชื่นเหมือนตอนหน้าฝน หน้าฝนมันสภาพมันจะเขียวกว่านี้นะครับ
หมดเรื่อง หนาวก็ยังกินไอศครีมอีก โอ้ย เลอะหมดละดันจมูกหมดละ ไหนดูจมูก
ดูบรรยากาศนะครับ
ก่อน
ป้าใจเราหนึ่งนั่งเลยป้าใจ